หนูเป็นไอ้ต้นเกม
บอกก็ได้ว่าเพิ่งตาย
มันอุกอาจมาก มันอุกอาจมาก
สวยไปไหน
เออศพศพสีน้ำตาลอยู่แอดมินเซเซย่าดูชีพจรใช่ไหม
ใช่แล้วไปทำไอ้ quest อุณหภูมิแล้วก็ตายเลย ตอนไฟดับอ่ะคิดว่า double kill ตรง มันไม่รู้ว่า double kill หรือเปล่าแต่แบบว่าสองศพอ่ะ
ไม่น่าจะใช่ double kill นะ
double kill double kill
ตอนแรกผมเดินเข้าไปในห้องแอดมินเสร็จแล้ว
ไอทีมไอทีมมาลงไปขวาล่างกับใครอ่ะ กูเห็นเหมือน
เดี๋ยวทีมน่ะตายอยู่ตรงแอดมินเลย ผมเดินว่าจะไปดู
รู้แต่ว่ามันลงไปขวาล่างกับใครคนหนึ่งเว้ย
พี่
ตอนเริ่มเกมมากูจำสีไม่ได้ กูกูกูอ่ะกูไปลากไปลากไอ้ลากเสาๆใช่ป่ะแล้วก็เดินไปเข้าไปกับไอ้เพชรแล้วกูก็เดินเข้าไปอ่ะกูเห็นไอ้ทีมเข้าไปกับใครไม่รู้
ไม่คือตอนแรกอะผมเดินตามหลังทีมไป
เก็บผมไว้เถอะนะ
สแกนปุ๊บ
นะ
ผมผมสแกนปุ๊บ
ผมรู้แหละว่า
ผมไม่ได้ลง
รู้กันอะว่าว่าใครจะฆ่าผมผมเก็บผมไว้เถอะนะผมอยากทำ quest ให้จบ
แต่
ผมโหวตพี่แล้วนะ
พี่จินพี่จินเพิ่งตายตอนไฟดับ
ใช่พอไฟดับปุ๊บ
ตายคนละที่กันใช่ไหมตายคนละที่กัน
ใช่ตายคนละที่ตายคนละที่
ศพอยู่ห้องต้นไม้ตายได้ประมาณสัก ยี่สิบวิ
เออมีขวาบนอยู่สองคนมีซ้ายบนอยู่คนหรือสองคนอยู่ห้อง โอ ทู สองคน
ผมว่า
แล้ว ไม่มีสองคนอ่ะ พี่เบนเพิ่งดูเหรอก็ผมก็ส่งไง
พี่เป็นไม่เป็น พี่เป็นไม่เป็น
ไม่เออไม่ไม่ไม่ได้เพิ่งดูก็ดูก็มีซ้ายบนอ่ะมีน่าจะมีสองคนซ้ายล่างสองคนซ้ายล่างสองคนน่าจะเป็นศพคนนึงแล้วก็ขวาบนสองคนใช่ไหมสองสี่หกสองสี่หกเออก็จำนวนคนก็ครบนี่ก็ซ้ายบนอ่ะใครอยู่ซ้ายบนอ่ะเมื่อกี้
ตอนแรกผมอยู่
อยู่กับใคร
สีขาวอ่ะ
อ่า
แล้ว
แต่เมื่อกี้
แล้วผมก็จะเดินไปข้างในแล้วสีขาวก็เดิน
ผมเติม น้ำมันเสร็จแล้วผมก็เพิ่งเดินไป
อืมเอาพี่นวลเหรอ
อ่ะนัว
ใครหัวเกอร์ ไอ้เหี้ยเพชรสึกอยู่อีก เกอร์แตก
มันอุกอาจเหลือเกิน
ไอ้เกอร์แตก
ตรงไหน
ตรงที่แก้คอมอ่ะ
ตรงที่ ตรงนั้นเลยเหรอ
เออ
โอเคศพนี้ไม่ใช่พี่เบนซ์แล้วก็ สีเขียวแล้วก็ไม่ใช่ผมอ่ะสามคน
เขียวไหนเขียวไหน
เขียวเข้มไงมึงอ่ะ
ผมอยู่ชีพจรครับ
ไอ้เขียวอ่อนมึงอยู่ไหน
ผมกำลังไปซ่อมคอมโม
เหรออยู่ไหนอ่ะ
ใช่ผมสแกนแล้ว
มาจากไหนมาจากไหน
สแกนไหนสแกนไหน
แล้วด้วย
สแกนตอนไหน
ไม่
สแกนก่อนหน้าเกมเลยถามพี่ก่อนได้
ใช่สีเขียวอ่อนมาสแกนกับผม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคือตอนนี้ killer มันเหลือสองคนมัน
นี่ไม่ใช่กูเว้ย
มันจะใช้คำว่าสแกนสองคนไม่ได้เว้ยถ้าเกิดมันไม่มีคนที่สามอ่ะมันก็ไม่น่าเชื่ออยู่ดี
อืม ครับ
ไอ้เวงไม่กดปุ่มอ่ะเพชร
ไม่รู้แต่ว่า แตกไป
เดี๋ยวนะ
เออแตก
อยู่ไหนอ่ะ
เฮ้ยหลักคู่เลย
เดี๋ยวนะ
ดับ
ศพอยู่ตรงศพมันอยู่ตรงตรงประตูเวสมินเลยอ่ะใช่ปะ
ใช่
แล้วทำกูเห็นสีชมพูด้วย
ฮะ
ผมก็เห็น
ใช่ปะ
ดูเอดมิน
โอปอ
ตายตอนไหนอะตายเลยเหรอ
เลย งงว่าทำไมเขาไม่ report
โอปอ
หนูหนูกำลังชันสูตรศพอยู่
อ๋อโอเคไป
ไปเจอกัน
ไม่พี่ใครอยู่ไหนกันบ้างอ่ะแล้ว
พี่อยู่ห้องกล้อง
ตายเลยเหรอ
พี่อยู่ห้องกล้อง
เอาพี่จินก็เดินมาไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
เดี๋ยวนะ
ไม่เห็นหรอก
ล้องไม่เห็นมีใครอยู่เลย
เออพี่จิน
พี่เดินสวนขึ้นไปพี่หมุนน้ำเสร็จปุ๊บซ้ายล่างพี่เดินขึ้นมาพี่เห็นน้องลิมิตทำสายไฟอยู่ถูกไหม
ใช่ใช่
ไหม
อ่า
สีส้มเมื่อเมื่อกี้พี่จินเดินมาด้วยใช่ไหม
ใช่ผมเห็นพี่จีนเดินไปแล้วก็
ไม่แต่คือกูตอนกูกดเข้าไปเลย
พี่จินเดินผ่าน
คือคือกูกดเข้าไปที่กล้องปุ๊บประมาณกูดูประมาณสองสามวิกูเห็นสีชมพูยืนอยู่แล้วไม่ report ศพแล้วก็แล้วก็ไอ้สีส้มก็ report
ใช่แต่พี่จินน่ะเดินข้ามศพไปก่อนหนูยืนดูมันหนูเดินมาเจอพร้อมพี่จิน แต่พี่จินน่ะเดินข้ามศพไปเลย ทีเนี้ย
จริงเหรอไม่เห็นว่ะ
สีส้มก็เลยกด
คือซ้ายฝั่งซ้ายเห็นแค่สีขาวคนเดียวอะ
อ้าว
ให้คน skip อย่ากดโหวตกูเนี่ย
อ้าว
แต่สีชมพูไม่ report นะแบบแบบกูเห็นในกล้องว่าชมพูไม่ report อะ
เอาก็จะรอดูว่าใครจะ report แต่พี่ที่พี่จินก็ไม่ report แล้วทำไมไม่สงสัยพี่จินด้วย
เอาไม่เห็นคือเปิดไปในกล้องเห็นแต่สีชมพู
สีส้ม
ไม่เห็นไม่เห็นจิน
ใช่ไหม สีส้มสีส้มเห็นด้วยกันตรงนั้นใช่ไหม
เห็นพี่จีนเดินผ่านไปอ่ะ
ไม่ ก็ไปคู่ไงไม่เห็นยากเลย แต่ไป
ก็พี่จินแล้วก็สีส้ม
มันก็มีคนมันต้องมีใครสักคนหนึ่งแหละที่เป็น แตกไป
ผมหมด
แยมโลมึงศพต่อไป
อะไรวะ
เอ้า
กดปุ่มเลยมาแยมโลออกเอาล่ะจิน ว่าไง
อะไร
พูดอะไร ก็เมื่อกี้
พี่เอ๋
ก็มันก็ต้อง
เนี่ย
มันก็ต้องไม่ชมพูก็จินน่ะ ก็ชมพู
ไม่ไม่ไม่
ใช่
พี่จีนถึงจะเดินผ่านศพแต่ตอนแรกเขาก็อยู่ซ้ายไง
แต่พี่ไม่เห็นนะ น้องเรนบินเห็นปะ
เห็นเห็นเห็นอยู่กันสามคนเลย
ถ้าตอนถ้าตอนซ้ายซ้ายอะเห็น ตอนไฟดับอะ
อืม
หรอ
พี่อะเป็นแล้วมาโบยหนู
ไม่โพยก็กูเห็นคือกองตอนพี่เปิดกล้องไปพี่ไม่เห็นจินแต่คือไอชมพูบอกมันเห็นจินใช่ไหม
หนูไม่รู้อะไรทั้งนั้นอะ
อ่าเหรออ่าโอเคงั้นก็ตะกี้ไป
พี่เกอร์กับพี่ก๊อฟอะ
อ้าวผมจะเป็นได้ไงเนี่ย
หรือ ก็พี่ไม่พูดอ่ะ
พูดยังไงเห็นเถียงกันอยู่
ไอเฮียเกอร์มันไม่เคยพูดอยู่แล้วไอสัตว์
ไอ้กอดเป็น ไอ้ก๊อตไอ้ก๊อตไอ้ก๊อตเป็นผี
ผมมาห้องไฟแล้วนะพี่
ไม่ไม่ไม่ไอ้ก๊อตอยู่กับไอ้เกอร์ตะกี้ไอ้เกอร์แต่ไอ้ก๊อตเป็น
ไม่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 จินนี่
ไม่
ฟังนะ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 
พี่วิ่งไปห้องชีวิตขวาไม่ใช่ไง
ไม่ไม่ไม่ฟังนะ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 ทุกคนฟังนะฟังกูดีๆนะคือฝั่งขวาบนเนี่ยมีอยู่สี่คน double kill ใช่ป่ะ เออไอคนที่เป็นแน่ๆเนี่ยก็คือไม่ได้เป็นแน่ๆก็คือสีส้มกับดำ แล้วก็กู
ก็ไอ้เกอร์
ก็แสดงว่า ไม่ไม่ไม่คือตอนนี้จินนี่แอมโรมันมันมันจะทำเป็นไอ้นี่เว้ยมันจะทำเป็นใช่เป็นเอาเพื่อนมันออกเว้ยแล้วก็มันจะซื้อใจพวกมึงเว้ยฟังดีๆนะ
ยังยังไม่มีใครออกเว้ยฆาตกร
ไม่
หรือเปล่า
ไม่ก็ใช่ไงก็มึงอ่ะเป็นไก่ก๊อตงั้นมึงแตกไปก่อนไม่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 
เอาไอ้ก๊อตเอาไอ้ก๊อตไปก่อนไอ้ก๊อตอยู่ไอ้เกอร์
ไม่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 
ผมนั่นแหละ
ไม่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 
ผมอย่างนี้ไม่ได้พี่จีน
ไม่ไม่ไม่
คนไอ้จริงๆไอ้
ไม่ไม่ไม่มึงจะได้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 ไอ้ไอ้มุงนี้ใช้มาก่อนนะยามโรแตกไปนะ
พี่เบนพี่เบนเป็นแล้วงั้นอ่ะ
ไม่ใช่กูอยู่ตรงกลางไอ้เหี้ยมึงถามสีส้มดิสีส้มกับสีดำอ่ะไม่ได้เป็นแน่นอน
เอาไอ้ก๊อต
ไม่ไม่
ไม่
ไม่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 
จริงๆไอ้ก๊อตอยู่กับไอ้เกอร์
ไม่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 กูอยู่ตัวแอดมินกูเห็นกูรู้หมดเลยทุกอย่างเซย่าอยู่ซ้ายไปไม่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 
ผมสัญญา
ไม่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 แล้วเดี๋ยวเอาไอ้เกอร์เดี๋ยวเอาไอ้ก๊อตออกต่อ
ไม่เอาไอ้ก๊อตออกก่อน
ผมสัญญากับเกอร์ไว้แล้วถ้าผมเป็นอ่ะ
ไม่ได้สัญญากับไอ้ใครไอ้เกอร์ตายเพราะฝีมือเอง โอ้ทีมแพ้แล้วไอ้เออไอ้พวกเออ
ผมโหวตพี่ก๊อต
ผมโหวตพี่จิน
โอ้ว่า
แตกว่ะ
เฮ้ยเจอกัน